เพื่อนๆมาดูมะละกอต้นน้อยๆติดลูกแล้ว พันเบา มะละกอพันเบา ไม่ต้องสอยเลย นั่งเด็ดเอาต่ำๆ ได้กินเร็วมากเลยเพื่อนๆ ต้นมะละกอนู่นลูกหนึ่ง ลูกต้นนู้นเป็น ลูกกลมๆ ติดอยู่ลูกเดียว เป็นมะละกอพันธุ์ แอปเปิ้ล วันนี้อากาศดี แดดออกแต่เช้าเลย ต้นน้อยนากำลังใหญ่อีกเดี๋ยวก็ได้กินลูกแล้ว ต้นฝรั่ง ต้นมะพร้าวก็ลูกน้อยๆกำลังลูกติดลูกน้อยๆอยู่นู่น สวนผสม หน้าโรงงาน ติดใจแต่ต้นมะละกอต้นนี้แหละ ต้นน้อยๆต่ำๆนี่ ได้กินลูกแล้ว กำลังใจดีมากค่ะวันนี้เพื่อนๆ เช้านี้ส่งกำลังใจเหมือนเดิมค่ะ อากาศลมเย็นมีลมน้อยๆ แดดอ่อนๆ ลมโบยโบยโบยออกมา น้องห่านไปทางไหนเนาะเงียบปิดเลย โอ้มาดูน้องห่านกันเลยค่ะ นู่นนู่นนู่นน้องห่านอยู่นู่น นู่น น้องห่านอยู่นู่นเงียบเลยนะวันนี้น้องห่าน วันนี้สดชื่นสดใส วันนี้น้องห่านไม่หลับนะคะเพื่อนๆทุกวันก็จะหลับยืนกระต่ายขาเดียว วันนี้ไม่หลับค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ นั่นเสียงมาแล้ว เสียงหวานมาแล้ว ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ บ๊ายบาย